บาย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ แพรจะมาทำ vlog วันแรกของการเรียนแฟชั่นดีไซน์ เดี๋ยวแพรจะไปถ่ายวิดีโอว่าแพรเรียนอะไรแล้วก็มาลงนะคะ ที่เรียนก็จะอยู่ที่ชั้น 3 ข้างๆ Medium and More เลย ตรงนู้น ตรงนู้น เห็นไหมตรงนู้น นั่นแหละที่เรียนแฟร์แต่ก่อนอื่นขอไปกินข้าวก่อน เป้าหมายของการมาเรียนคือกินข้าวที่ food court ให้ครบทุกร้านไปเลย มีร้านไหนกินให้หมด โอเค วันแรกของการไปเรียน เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังว่าวันนี้เรียนอะไรบ้าง ก่อนอื่น บอกก่อนว่าแพรเรียน F1 Fashion Design 1 เลย ก็คือ beginners แล้วก็ เขาก็จะไม่ต้องเตรียมอะไรไปทั้งนั้น เขาจะมีของให้ทั้งหมด 6 อย่างตอนเริ่ม อย่างแรกกระเป๋า ใบนี้ กระเป๋าใบนี้ แล้วก็จะมีสมุดหนังสือสเก็ต เอาไว้สเก็ตรูปภาพแบบนี้ 2 สมุด เอาไว้ออกแบบโดยเฉพาะ เพราะว่าเขามีหุ่นให้ด้วย ใช่ไหม โอ้ สามอย่างที่สาม อย่างที่สี่นี่ เป็นแฟ้ม ไว้เก็บผลงานนะ ขนาด A3 ใช่ อย่างที่ห้าไม้บรรทัด แล้วก็สุดท้าย เขาจะให้ ชุดดินสอยางลบ แล้วก็ ใช้ดินสอให้ด้วยสาม ทั้งหมด 6 อย่างคลาสเริ่มตอน 11 โมงนะ 11 โมงถึง 6 โมง ครั้งแรกของการไปเรียน เขาจะให้วาด หัวก่อน คือ all คือแบบ face อะทั้งหัวทั้งหน้าเลย ก็คือเริ่มแต่หัว ตา แล้วก็ปาก แล้วก็ทุกอย่างมารวมกัน เขาบอกว่า คนไม่มีพื้นฐานด้านวาดรูปอะก็ไปเรียนได้ ซึ่งแฟร์ก็ไม่มีพื้นฐานในการวาดรูปแฟร์ก็เลยไปเรียน แล้วเขาก็ให้เริ่มแต่ beginner จริงๆ ก็คือแบบ วาดทุกอย่างเขาสอนทุกอย่างเลยนะ แบบตั้งแต่วาดโครงหน้าวาดยังไงวาดยังไงเขาสอนหมดเลย ก็นี่ วาด 30 หัว แล้วก็ ตา 15 ดวง ก็พอวาด 15 ดวงเสร็จเขาก็จะให้เอาตาซ้ายกับตาขวามาวาดรวมกันอีก 10 ดวง ใช่ 10 ดวง จริง หลังจากนั้นเขาก็ให้วาดปาก 20 ปาก 20 วาด 20 ปากเสร็จก็เอาทุกอย่างมารวมกันเป็นแบบนี้ ให้วาดแบบนี้ อันนี้ครูวาดนะ แพรวาด <laughs> ครั้งแรก แล้วก็การบ้าน 15 หัวแบบนี้ 15 ก็ถือว่าดีมากเลยนะ เพราะว่าเราได้การบ้านด้วย อาทิตย์หน้ามาเรียนต่อ จะได้ไม่ลืมว่าแบบอาทิตย์ที่แล้วเรียนอะไรไป ก็จะได้นั่งวาดว่าแบบทวนตัวเองอาทิตย์หน้าครูบอกว่าจะสอนวาดผม เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังว่า วาดผมแล้วเป็นยังไง บาย